บทที่ 8 เช้าที่สดใส 14 มีนาคม 2568 เช้าวันใหม่มาถึงพร้อมกับแสงแดดสีทองที่ส่องลอดผ่านม่านหน้าต่างเข้ามาในห้องพักของพิน บรรยากาศเช้านี้ต่างออกไปจากทุกวัน อากาศดูสดชื่นผิดปกติ ราวกับมีบางสิ่ง ได้ชะล้างความอึดอัดและความกลัวที่เธอแบกรับไว้เมื่อคืนออกไป พินลืมตาขึ้น ดวงตาสัมผัสกับเพดานสีขาวครีมของห้อง เธอรู้สึกได้ถึงความสดชื่นอย่างน่าประหลาดใจ ร่างกายของเธอเบาสบาย เหมือนได้รับพรจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น บางสิ่งที่เธอรู้จักดี นั่นคือดา วิญญาณหญิงสาวที่มาขอความช่วยเหลือจากเธอ เธอลุกขึ้นจากเตียง สูดลมหายใจลึกๆ เพื่อปลุกตัวเองให้ตื่นเต็มที่ ก่อนเธอจะสูดเอาอากาศที่ดี ไม่มีกลิ่นประหลาดอะไรเข้าร่างกาย เพื่อให้สดชื่นมากขึ้น ก่อนเธอจะเดินตรงไปที่ห้องน้ำ เปิดก๊อกให้สายน้ำเย็นไหลรินลงบนฝ่ามือ ก่อนจะตบลงบนใบหน้า หยดน้ำไหลซึมผ่านผิว ปลุกประสาทสัมผัสทั้งห้าให้ตื่นตัว แต่ในขณะที่มือข้างหนึ่งเอื้อมไปหยิบแปรงสีฟัน หัวของเธอกลับเต็มไปด้วยคำถาม แล้วเราจะสืบเรื่องนี้ยังไง และฆาตกรเป็นใครกันแน่ นี่เราจะต้องมาเป็นนักสืบให้ผีเหรอ เฮ้อ แต่เมื่อคืน ผีพูดว่า ช่วยดา แสดงว่าเธอคงชื่อนี้สินะ เธอคิดซ้ำไปซ้ำมา ความรู้สึกตื่นเต้นปะปนไปกับความกลัว เสียงหัวใจเต้นดังชัดเจนในอก หลังจากจัดการตัวเองเรียบร้อย พินสะพายกระเป๋าเตรียมออกไปทำงาน แต่ทันทีที่เธอบิดลูกบิดประตูและเปิดออก เธอก็ต้องชะงักเมื่อพบว่ามีนายตำรวจคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้ากำลังจะทำท่าเคาะประตู เขาเป็นชายร่างสูง ผิวขาว หน้าเข้ม มีหนวดเคราจางๆ ดวงตาของเขาดูคมกริบ เหมือนคนที่ผ่านโลกมาเยอะ แววตานั้นเต็มไปด้วยความสงสัยและการสังเกตการณ์ สวัสดีครับ อยู่ชั้นนี้คนเดียวเหรอ เสียงของเขานุ่มลึก แต่แฝงไปด้วยความเข้มงวด พินสบตากับเขาพร้อมมองที่ป้ายชื่อที่เขียนว่า ธัญกรวงศาการ ก่อนจะตอบกลับไปเรียบๆ ค่ะ เจออะไรแปลกๆบ้างไหมครับ พินชะงักไปชั่วขณะ ก่อนจะรีบกระพริบตาเรียกสติ เธอไม่สามารถบอกความจริงได้ แต่ก็ไม่อยากโกหกทั้งหมด มีนิดหน่อยค่ะ
นายตำรวจเลิกคิ้วเล็กน้อย ก่อนจะจ้องมองเธอราวกับจะอ่านความคิด แต่ยังไม่ทันที่เธอจะพูดอะไรต่อ ร่างของดาก็ปรากฏขึ้นตรงข้างหลังตำรวจ เธอเบิกตากว้าง หัวใจหล่นวูบ ร่างของดาดูซีดขาว ใบหน้าเต็มไปด้วยเลือดที่ถูกกรีดออก เลือดแห้งเกรอะกรังอยู่ตรงลำคอที่หักงอเป็นมุมประหลาด เธอสะดุ้งเฮือก รีบกลบเกลื่อนความตกใจ ก็เสียงประตูดังกุกกัก แค่นั้นค่ะ แล้วไม่กลัวเหรอครับ ตำรวจถามต่อ สีหน้าเขาดูเคร่งเครียด พินสูดลมหายใจเข้าก่อนตอบด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้าแต่แฝงไปด้วยความขมขื่น กลัวค่ะ แต่ไม่มีเงินใช้น่ากลัวกว่า คำตอบนั้นทำให้ตำรวจนิ่งไปครู่หนึ่ง เหมือนเขาเองก็คงไม่รู้จะพูดอะไรต่อ มันเป็นความจริงที่ทุกคนต้องเจอ พินจึงใช้โอกาสนี้รีบขอตัวไปทำงาน เธอไม่อยากอยู่ตรงนี้นานเกินไป โดยเฉพาะเมื่อมีผีจ้องเธออยู่ ช่วงเวลา 18:30 น.หลังจากวันทำงานที่แสนเหนื่อยล้า พินเดินกลับมาที่อพาร์ตเมนต์พร้อมกับถุงพลาสติกในมือ ข้างในมีเพียงมาม่ากับไข่ต้ม อาหารที่เธอสามารถซื้อได้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ที่เป็นขาประจำให้กับเธอในตอนนี้ เธอนั่งลงบนโต๊ะหินมาร์เบิลเก่าๆ ที่ตั้งอยู่ใต้ต้นไม้หน้าตึกที่ประจำของเธอ อากาศยามค่ำคืนเย็นสบาย ลมพัดเอื่อยๆ หอบกลิ่นใบไม้และดินเปียกมาจางๆ ในขณะที่มือของเธอคีบเส้นมาม่าเข้าปาก สายตาของเธอก็เริ่มสำรวจผู้คนที่ยังคงเหลืออยู่ในอพาร์ตเมนต์หลังเหตุการณ์สยอง ตอนนี้มีคนออกไปเยอะแล้ว เหลือเพียงไม่กี่ห้องที่ยังมีแสงไฟเปิดอยู่ แต่แล้วสายตาเจ้ากรรมก็สบไปพบกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาดูแปลกๆ พินขมวดคิ้วมองชายคนนั้น เขาดูหวาดระแวง คล้ายกับคนที่กำลังหลบหนีอะไรบางอย่าง ชายคนนั้นเดินเร็วๆไปตามทางเดินด้านข้างตึกชั้นสี่ มือข้างหนึ่งถือถุนบางอย่างแน่น ส่วนอีกมือพยายามดึงฮูดเสื้อขึ้นมาปิดหน้า พินหรี่ตามองรู้สึกได้ถึงลางสังหรณ์บางอย่างที่เต้นกระหน่ำในอก เป็นอะไรวะ ทำตัวเหมือนหนีอะไรน่าสงสัยแปลกๆ พิมพ์กำตะเกียบแน่น ตัดสินใจแน่ๆในใจโดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่า เร็วๆนี้ เธอจะต้องรู้ให้ได้ว่าเขาเป็นใคร และเขากำลังหนีอะไร